อาบี
ธนุผม อยากมีลูกสาว
อะไรนะ ลูกสาวเหรอ แปลว่าคุณอยากจะมีลูกกับฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้พูดอย่างนั้น ถึงเราแต่งงานกันแล้วก็จริงแต่เราไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันและเราต่างไม่คาดหวังอะไรจากอีกฝ่าย
คุณวางแผนยังไงกันเรื่องมีลูกเนี่ย
ผมรู้ว่าคุณจะไม่ทำตามผม แต่ผมแบ่งปันความปรารถนากับคุณได้ไหม ผมกำลังคิดอยาก รับเด็กมาอุปการะนะ
อะไรนะไม่ไม่อบีเป็นไปไม่ได้
ทำไมไม่ได้
หลังจากการประกวดมิสอินเดียฉันจะเตรียมลงประกวดมิสยูนิเวิร์สด้วยฉันตั้งใจกับตำแหน่งนี้มากเลยนะแล้วถ้าฉันมีลูก
นี่คุณไม่จำเป็นต้องดูแลลูกผมจะดูแลเองผมก็แค่
ไม่ใช่แค่การดูแลลูกนะ ถ้าเรารับอุปการะเด็กมาแล้วก็ ฉันจะเป็นแม่ของลูกก็อย่างที่คุณรู้นะอาชีพการงานฉันจะจบสิ้นลงก่อนเริ่มต้นซะอีกนะ อาบีช่วยเข้าใจฉันหน่อยสิหลังจากประกวดนะมิสอินเดียฉันจะต้องเตรียมลงมิสยูนิเวิร์สด้วยนะแล้วถ้าหากว่าฉันมีลูกล่ะ
ผมบอกแล้วผมจะดูแลเองผมอยากมีลูก แต่จะไม่ให้กระทบกับงานของคุณน่ะ
มันจะกระทบงานของฉันนะสิอาบีนี่โปรดเข้าใจฉันด้วยสิภาพลักษณ์ของฉันจะเปลี่ยนจากนางแบบมาเป็นคุณแม่เนี่ยนะ คุณค่าทางการตลาดของฉันจะลดลงเอาเลยสิอาบี
ผมไม่ได้ขออนุญาต ผมแค่บอกให้รู้การตัดสินใจ แต่ในเมื่อเราแต่งงานกันแล้ว ผมอยากให้คุณช่วยเรื่องกระบวนการทางกฎหมาย
การประกวดสำคัญกับฉันที่สุดไม่มีอย่างอื่นสำคัญไปกว่านี้ ฟังนะคะอาบี ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกแย่แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆอาชีพของฉันถูกทำลายมาหลายปีแต่ว่าตอนนี้ ฉันอยากจะสร้างมันขึ้นมาใหม่และครั้งนี้ฉันไม่อยากทำผิดพลาดอีก ได้โปรดเข้าใจฉันด้วยนะคะ นรกชัดๆทำไมจู่ๆถึงคิดอยากรับอุปการะเด็กนะ ฉันเลยอยากเจอคนที่เอาความคิดนี้ใส่หัวเขาจริงๆเลย การประกวดสำคัญกับฉันที่สุดไม่มีอย่างอื่นสำคัญไปกว่านี้แล้วอาชีพของฉันถูกทำลายมาหลายปี แต่ว่าตอนนี้ฉันอยากสร้างมันขึ้นมาใหม่และครั้งนี้ ฉันไม่อยากทำพลาดอีกค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ปุราบกลับไปเถอะฉันไปที่หลัง
อาบีพอได้แล้วนะ
ฉันถูกพรากทุกอย่างไป ธนุพรากเสรีภาพของฉัน แล้วนายยังพรากเหล้าอีกเหรอ
อาบีฉันไม่ได้ขอให้นายเลิกดื่มนะถ้านายอยากดื่มก็ไปดื่มที่บ้านสิเอาเป็นว่ากลับบ้านก่อนเถอะนะ
นี่ฉันไม่ได้ดื่มปุรับ ปราเกีย เธอไม่อยากได้ลูกสาว เธออยากได้ลูกชาย แต่วันนี้ ตอนฉันเห็นเด็กคนนั้นฉันรู้สึกเหมือน ปราเกียแพ้ แล้วฉันชนะ เพราะว่า ถ้าปราเกียมีลูกชาย เขาก็คงทะเลน เหมือนกับฉัน สร้างความโกลาหล แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเราแยกทางกันแล้ว มัน เป็นไปไม่ได้เราแยกทางกันเดินแล้ว ไม่มีทาง
ขอโทษนะคะ มีตุ๊กตาแบบนี้บ้างไหมคะ
ขอโทษนะครับคือว่าร้านจะปิดแล้ว
ช่วยดูให้หน่อยได้หรือเปล่าคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ คุณผู้หญิงครับเราไม่เจอตุ๊กตาแบบเดียวกันคุณซื้อจากที่ไหนเหรอ
คือว่าฉันซื้อมาจากลอนดอน
คุณผู้หญิงตุ๊กตาจากลอนดอนไม่มีขายที่นี่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นฉันรับตัวนี้ค่ะ
อ๋อได้ครับ
ทำไมฝนตกปุ๊บปั๊บแบบนี้
คุณครับเคยเป็นคนพูดไว้เรื่องฝนหลงฤดู
คุณว่าอะไรนะคะ
เมื่อใครคนหนึ่งอยู่ในอารมณ์เศร้าเสียใจอย่างท่วมท้นน้ำตาของเขาจะกลายเป็นเมฆและทำให้ฝนตกลงมานะครับ
นายก็รู้ปุระ ฉันไม่เคยปล่อยอารมณ์ มาครอบงำฉันแต่วันนี้ นี่ แก้ว เหล้านี้คือคนร้าย มันดึงความเจ็บปวดและความเกลียดชังความรัก ความทรงจำ ดึงทุกอารมณ์ออกมา
ขอบคุณนะคะนี่เงินค่าร่มค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
พระเจ้าท่านส่งใครมาดูแลผม อย่างน้อยควรให้ผมได้พบเธอ ผมขอบคุณเธอไม่ได้ ดังนั้นผมจะขอบคุณท่านขอบคุณฝากบอกเธอด้วย ให้ดูแลตัวเองนะ
ทำไมโชคชะตาถึงพาฉันกลับมาที่อินเดีย พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าโชคชะตาแบบไหนรอฉันอยู่ เคียร่า เคียร่าเป็นอะไรไปนะลูก ทำไมไปนั่งบนนี้ล่ะ
นี่แม่ไปไหนมาเหรอคะ
ลูกรัก แม่ก็ไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาให้กับลูกไงล่ะ
หนูเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียวโดยเฉพาะตอนกลางคืน
แต่ว่าหนูหลับอยู่นะ แม่จะบอกหนูได้ยังไงกันล่ะจ๊ะ
แต่แม่ก็ปลุกหนูก็ได้นี่นา
อย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะ
แต่ว่าคุณหลับอยู่ฉันจะบอกคุณได้ยังไงกันล่ะ
Hi ฉันอาบี เป็นร็อกสตาร์ เธอก็รู้ว่าฉันคือใคร เธอคือตุ๊กตาของเด็กจอมแก่นคนนั้น แต่ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกเหมือนเธอน่ะ เป็นตุ๊กตาของฉัน รู้สึกเหมือน ฉันกับเธอ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน โอ้ไม่ แต่ว่าแม่แองกรีเบิร์ดนั่น จะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์นี้ มันยืนยาว แต่ถ้าฉัน ไม่เอาตุ๊กตาไปคืน ถ้าแบบนั้นฉันเดือดร้อนแน่ ฉันจะต้องรับมือความเกรี้ยวกราดของเด็ก ไม่ เขาหวงแหนเธอมากเขาจะเรียกฉันว่าขโมยแน่และพรุ่งนี้จะมาหน้าประตูบ้านฉันบอกว่าเอาตุ๊กตาหนูคืนไม่ก็เตรียมตัวถูกลงโทษได้เลย <laughs> แต่ว่าเรา จะได้ใช้เวลาดีๆอยู่ด้วยกัน จนกว่าเขาจะมาฮะ ฉันพูดถูกนะ มาเป็นแขกฉันเลย ยังไม่ง่วงนะ โอเคงั้นฉันจะจูบเธอก่อน
แม่คะ นี่ใครอะ
หนูทำคุกกี้หายไม่ใช่เหรอ แม่ก็เลยออกไปตอนกลางคืนเพื่อซื้อตุ๊กตาใหม่ให้กับหนู
หนูต้องการแค่คุกกี้ของหนูตัวนี้ไม่เหมือนคุกกี้เลย
นี่เคียร่าหนูไม่ควรดื้อรั้นนะตัวนี้เหมือนคุกกี้แล้ว
ใช่มันเหมือนคุกกี้แต่มันไม่เหมือนแม่ดูสิคะผมมันไม่เหมือนแม่ตาก็ไม่เหมือนแม่อะ สำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้ใส่แว่น
อืม
แม่คะคุกกี้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหนูเขาต้องร้องไห้อยู่แน่ๆและหนูต้องการเขาแม่คะ
คือ
นะแม่เขาต้องร้องไห้อยู่แน่ๆเลย
นี่พ่อมาแล้วนะเดี๋ยวพ่อจะอธิบายลูกฟังเอง
สวัสดี เป็นเช้าที่สวยงามมากปราเกีย
อรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อ พ่อคะหนูหาคุกกี้ไม่เจอ
โอ้ โอ้ คุกกี้หายไป ตอนนี้การตามหาคุกกี้คือภารกิจเดียวของพ่อ ตำรวจทั้งสกอตแลนด์ยาร์ดจะต้องออกตามหา หนูไปรูปคุกกี้ไหม
มีค่ะ
คุณคะ
โอ้โอ้โอ้ ดูพ่อให้ดีนะ พ่อจะโทรหาสกอตแลนด์ยาร์ดพวกเขาจะโทรหาตำรวจอินเดียและตำรวจอินเดียจะจับกุมคนที่ขโมยคุกกี้ของหนูไป แบบนั้นเลยโอเค พอใจหรือยัง
หนูรักพ่อค่ะ พ่อเก่งที่สุดเลย
โอ้ใช่แล้วพ่อรู้เจ้าหญิง
เห็นหรือยังคะแม่พ่อจะตามหาคุกกี้ให้หนูอะ แล้วนี่ใครอะหนูไม่รู้จักชื่อเขาด้วยซ้ำ
นี่เขามีชื่อนะ เขาชื่อว่าสวิตตี้จ้ะสวิตตี้
ยี ดูแล้วไม่เห็นน่ารักเหมือนชื่อเลย
เคียร่าหนูไม่ควรพูด
คุกกี้ดีที่สุดและพ่อหนูก็เก่งที่สุดด้วยพ่อหนูสุดยอดเลย
เอาละรีบไปแปรงฟันเถอะ
โอเคค่ะพ่อ
ค่อยๆไปนะ นี่คุณให้ถ่ายลูกทำไมกันน่ะ
เป็นห่วงลูกเหรอหรือว่าอิจฉากันแน่เนี่ย อิจฉาหรือเปล่า
นี่ฉันจะอิจฉาทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเคียร่าคิดว่าผมเก่งที่สุดไง
มันเป็นเพราะคุณโกหกลูกต่างหากล่ะ
โอ้โอ้ปราเกียคำพูดผมเนี่ยไม่สำคัญหรอกนะความรู้สึกเบื้องหลังสำคัญกว่ามันราคาแพงมากผมทำให้เคียร่ายิ้มออกมาได้นะ
แล้วคุณจะทำยังไงถ้าคุณหาคุกกี้ไม่เจอ
เราจะจัดการเรื่องนั้นทีหลังแต่เพื่อตอบคำถามคุณถ้าเคียร่าถามถึงคุกกี้เราจะบอกลูกว่าตำรวจกำลังตามหาอยู่และน่าจะใช้เวลาสัก 2-3 วันถึงตอนนั้นเคียร่าคงลืมไปแล้วละมั้งนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแปลน
ไม่ใช่แปลนอ่านว่าแผนเขาเรียกว่ากลยุทธ์
อะไรนะ กล
<laughs> ช่างเถอะนะคำว่าสายคุณยังออกเป็นทรายแล้วคุณจะออกคำว่ากลยุทธ์ได้ยังไง
คอยดูให้ดีเถอะปราเกียเร็วๆนี้คิงกำลังจะครองอินเดียผมจะพูดภาษาอินเดียคล่องจนทุกคนเห็นแล้วตกทะลึ่งเลย
ไม่ใช่ตกทะลึ่งตกตะลึงต่างหาก
อะไรก็ช่างเถอะไปได้แล้ว
คุณรู้จักเคียร่าน้อยไปซะแล้ว เธอเป็นลูกสาวของพ่อ เธอจะไม่ยอมสงบจนกว่าจะได้ตุ๊กตาคืนมา
ว้าว อรุณสวัสดิ์หนุ่มๆสาว
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์พี่อาบี
ๆโรบินขอหาหน่อยฉันหิวแล้ว
กินโรตีไส้มันฝรั่งสิ
น่าอร่อยอ๋อนั่งลงก่อนแล้วกินนะ ย่า
ฮะ ยังไงอาบีฉันนั่งอยู่ตรงหน้าเธอจะตะโกนทำไมกันเนี่ย
ผมไม่ได้พูดถึงย่าผมพูดถึงย่าอีกคนในที่สุดย่าก็เข้ามาในบ้านเรานั่นไง
โอ้สวารินี
โอ้
ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์เมรา เป็นเซอร์ไพรส์ที่น่ายินดีมากเข้ามาเลยครับยืนอยู่ทำไมยินดีต้อนรับ โอ้ที่รักของผมเชิญเลย เข้ามาเลยครับ
อ้าวบีคิดถึงย่าไหม
ผมคิดถึงย่าที่สุดมองหาย่าที่สนามบินด้วยล่ะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ฉันเนี่ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ
ป้าครับ เราก็คิดถึงป้าเหมือนกัน
ย่าครับเข้ามาข้างในก่อนนะไปพักผ่อนก่อนดีกว่ามา
ยกกระเป๋าไว้ข้างบนเลยนะ
มาเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยเอานั่งก่อนจะนั่งก่อน นั่งก่อนนะ
ระวังนะ
โอ
ระวังด้วยนะครับ
้
คุณนายครับดื่มน้ำก่อนนะครับ
สบายดีไหมอาช็อก
โอ้สวารินีเมื่อวานตกเครื่องได้ยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังขอดื่มน้ำก่อน
เชิญดื่มชาค่ะนี่ค่ะ
มาแล้วภรรยาของปู่รับ แล้วปู่รับอยู่ไหน
เข้าไปบริษัทค่ะ
เดี๋ยวก่อนเธอนี่อยู่ไหมนะ
โอ้ได้ได้ได้เลย
เอามานี่สินิชาอ๋อนี่สำหรับเธอนะ
โอ้ว้าว
คุณย่าคะของพวกนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ
เธอไม่ควรปฏิเสธของขวัญเลย
ขอบคุณนะคะคุณย่า
อ้าวอาบีนี่ของขวัญของเธอ
ขนมพินี เป็นของขวัญที่พิเศษมากเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
มิตาลิมานี่สิมารับไป ของขวัญนี่สำหรับเธอนะ
ฉันรักคุณย่าค่ะ
เธอควรแสดงความรักกับรัฐด้วยนะ
เขาไม่เคยแสดงความรักกับฉันเลยอ่ะ
เอามานี่มาแพมมี่มา
ของฉัน
โอ้ใช่แล้ว
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
มากเลยนะคะคุณป้า
พระเจ้าอวยพร
มีของขวัญทุกคนเลยอ่ะ
คุณย่าคะสร้อยคอพวกนี้แบบเหมือนกันเลย
ถ้าให้สร้อยต่างกันพวกเธอก็จะทะเลาะกันเองนะสิ
ย่าคะ ของเหมือนกันแต่สร้อยคอเป็นของมีราคาทำไมถึงซื้อของขวัญราคาแพงนี้ให้กับเรา
สร้อยคอพวกนี้ไม่แพงเป็นของปลอมนะ
คุณย่า ผมไปก่อนนะย่าต้องพักผ่อนนะครับถ้าต้องการอะไรก็บอกพวกเราได้เลย